การตกแต่งปกปั๊บสาเป็นการให้ความสำคัญกับเนื้อหาของปั๊บสาเล่มนั้นๆแล้วยังสะท้อนถึงความสวยงามความวิจิตรเชิงช่างพื้นถิ่นอีกด้วยนอกจากจะมีการตกแต่งปกปั๊บสาด้วยวิธีการลงรักแล้วยังมีรูปแบบการตกแต่งปั๊บสาได้อีกหลายแบบเช่นการตกแต่งปกด้วยลายคำหรือการปิดแผ่นทองคำเปลว โดยช่างจะทำลวดลายแล้วแต่การสร้างสรรค์ลงที่ปกทั้งสองข้างแล้วจึงลงรักปิดทองที่เรียกว่าเป็นปั๊บสาลายคำ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน